100 วันนะฮะแต่เมื่อวานนี้คือวันที่ครบ100 วัน
อืม
การเสียชีวิตของน้องชมพู่ก็มีงานทำบุญครบ100 วันนะฮะแต่ที่มุกดาหารที่พื้นที่เดียวกันกับน้องชมพู่เนี่ยมีเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งฮะสาวมุกดาหารหายออกจากบ้านไปประมาณสัก9 วันเต็มๆยังหาไม่เจอฮะญาติบอกว่าเชื่อเลยว่าสถานปฏิบัติธรรมในพื้นที่เนี่ยน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปครับ ญาติตามหาเหตุการณ์นี้นี่คือ คุณกัญญาวีซาเซนนะฮะก็เป็นน้องเจี๊ยบน้องเจี๊ยบเนี่ยอายุ 26 ปีหายจากบ้านในพื้นที่ของตำบลเหล่าหมีอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารหายไปตั้งแต่ 5 ทุ่มของ 11 สิงหาคมคุณแม่ของน้องเจี๊ยบชื่อว่าคุณแม่ทองอาจบอกจริงๆเนี่ยย้อนใหม่ย้อนไปเมื่อ 2 ปีที่แล้วน้องเจี๊ยบมีอาการปวดหัวดังนั้นน้องเจี๊ยบก็เลยขอมาปฏิบัติธรรมที่สำนักสงฆ์เทพนิมิตร วันนี้คือทำบุญครบรอบ100 วันกันวันนี้คือคดีน้องชมพู่เข้าสู่วันที่ 101 เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้คือทำบุญครบรอบ100
ครับ
วันการจากไปของน้องชมพู่นะฮะคนในหมู่บ้านก็คึกคักหนาตามมาที่บ้านคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่มากันแทบจะทั้งหมู่บ้านยกเว้นลุงพลกับป้าแตนเดินสายในการออกรายการทีวีย้อนไปดูบรรยากาศทำบุญฮะ100 วันน้องชมพู่เนี่ยมากันครบถ้วนญาติฝั่งนี้มากันครบถ้วนตาชาญยายสมควรน้าต่ายน้าเสริมน้าแต่น้าฝนคุณพ่อคุณแม่คุณพ่ออนามัยคุณแม่สาวิตรีดูหน้าคุณแม่ฮะคุณแม่เนี่ยออกค่อนข้างที่จะเข้มแข็งมากแล้วกับ3
อืม
เดือนกว่าที่ผ่านมาแม้ในทางคดีอาจจะยังไม่มีความชัดเจนแต่สภาพจิตใจเข้มแข็งมากขึ้นนะครับนอกจากนี้มีพี่อุ๊บด้วยไหนอ่ะอุ๊บวิริยะนักปั้นมือทอง ขอเป็นเจ้าภาพร่วมฮะมอบเงินช่วยงานเนี่ย 10,000 บาทพี่อุ๊บบอกขอโทษพอมาถึงขอโทษเลยขอโทษอะไรฮะขอโทษวันก่อนนู้นน่ะที่มีการคุยกันเรื่องลิขสิทธิ์ค่าหนังไง
อ๋อแล้วมันเป็นปัญหาขึ้นม
อืม
โอ้ยคนไปตีความกันผิดๆไอพี่อุ๊บมาโดนด่าอยู่แล้วแต่ฝั่งคุณแม่โดนด่าไปด้วย
า เออ
ครับ
นะฮะดังนั้นมันไม่ควรจะเกิดเรื่องแบบนี้ดังนั้นพี่อุ๊บยกมือขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับพี่อุ๊บบอกเอางี้คุณแม่ครับน่าจะอยากจะเชิญคุณแม่มาเล่นมิวสิกวิดีโอให้กับพี่อุ๊บหน่อยเพลงของนาธานโอมานอะไรนะ
อืม เดี๋ยว
คุณนาธานเสียชีวิตไปแล้วนะ
ใช่ ฟังถูกแล้ว เสียชีวิต
เออ
คะ
ไปแล้วแต่ว่านาธานเนี่ยร้องเพลงนี้ไว้ก่อนจะเสียชีวิตฮะอยากให้คุณแม่เนี่ยมาร่วมเล่น
ครับ
MV ด้วยเป็นแนวเพลงให้กำลังใจดังนั้นมาที่งานเนี่ย100 วันน้องชมพู่ก็มาทาบทามคุณแม่ด้วยนะครับแต่หากคุณแม่ไม่เล่นก็ไม่เป็นไรคุณแม่ตอบไปเลยไม่เล่นตอบเลยเหรอตอบเลยยังไม่พร้อมจะแสดงงานใดๆทั้งสิ้นฮะแต่ขอบคุณพี่อุ๊บที่ให้โอกาสตลอดเวลาแต่ตอนนี้แม่ยังรับปากเรื่องไหนไม่ได้อีกเลยนะฮะและมีคนตาดีพยายามจะมองที่แขนนิ้วคอ
อืม
พี่อุ๊บ
พี่อุ๊บก็มาอย่างนี้อยู่แล้วนี่
โอ้โฮ
เหมือนเดิม
ค่ะ
เออ
ไหมเหมือนเดิมไหม
เขา
ใหญ่ขึ้นเหรอ
เออเขา
เหมือนประมาณเดียวกัน
เอาไปรวมไหมรวม
อ๋อ
แต่
มูลค่าไหม
เฮ้ยแต่มันคนละแบบ
เหรอ
อ๋อ
กับรอบที่แล้ว
คนละเส้นกันเหรอครับ
คนละเส้นกัน
โอ
เออ
คนละแนวกั้บรอบที่แล้วนะฮะและรอบนี้เนี่ยก็ไม่น่าจะต่ำกว่าครึ่งแสน
ยสังเกตเก่ง
ครับ
เอาขอไปครึ่งล้าน
ครึ่งล้านค่ะ
ครึ่งล้านเหมือนเดิมไม่น่าจะต่ำแบบนั้นนะฮะนอกจากพี่อุ๊บแล้วก็มีทนายรัชพลสิริสาครทนายเนี่ยมาร่วมมาช่วยงานก่อนหน้านั้นหลายวันแล้วทนายก็ร่วมมอบเงิน 5,000 บาทช่วยงานด้วยนะฮะและที่สำคัญทนายเนี่ยเหมือนเป็นเจ้าภาพเองน่ารักมากคือทนายเดินแจกเหรียญไอ้ไข่กับเหรียญขุนแผนแสนมหาเสน่ห์
อืม ครับ
ให้กับผู้ที่มาร่วมงานฮะมาจากวัดบึงบาปทุมธานีนี่ไอ้ไข่นะกับขุนแผน
อืม
ขุนแผนนี่คือมาจากวัดบึงบาปทุมธานี
ครับ
นะก็ร่วมแจกให้คนมาร่วมงานนะครับย้อนกลับมาที่คุณแม่สาวิตรีคุณแม่บอกวันนี้ เห็นหน้าคุณแม่คุณแม่ก็บอกคุณแม่ก็รู้สึกได้และคุณแม่ก็รู้สึกได้ว่าน้องชมพู่ก็รู้สึกได้เหมือนกันรู้สึกอะไรรู้สึกกับการอิ่มบุญครั้งนี้โดยเฉพาะชาวบ้านที่หลั่งไหลกันมาร่วมงานแบบนี้ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แล้วก็คุณพ่อแล้วก็ครอบครัวน้องชมพู่เป็นอย่างมากฟังเสียงคุณแม่สาวิตรีครับ
รู้สึกจริงๆคือเหมือนกับว่าเราส่งบุญให้น้องแล้วอิ่มบุญลูกน่าจะได้บุญความรู้สึกเราทุกครั้งที่ทำบุญ เป็นชุดพิเศษที่เหมือนกับว่าเวลาวันเด็กวันสำคัญอ่ะเด็กจะใส่แต่ว่าชุดสองชุดที่น้องได้คือมีพี่คนนึงเขาฝากทำบุญกับน้อง
ก็คือเขานำมามอบ
ค่ะ แล้วก็ร่วมทำสังฆทานด้วยแม่ก็เลยซื้อรองเท้าร่วมไป
ชาวบ้าน
ขอบคุณค่ะแล้วก็อบอุ่นรู้สึกว่าชาวบ้านอ่ะเขาให้กำลังใจเราเยอะค่ะ
ในหมู่บ้านมากันแทบจะทุกคนยกเว้นลุงพลกับป้าแตน